น่ารักลีน่าน่ารัก ฟ้าทั้งวัน ลีน่าก็เป็นรุ่นแทบจะรุ่นลูกแล้ว ดีขึ้นแล้วครับพี่หนิง พี่หนิงเป็นพยาบาลต้องมาดูแลผมนะเนี่ย ครับ ฟ้านาราแล้วหนึ่ง มีการบอกหนูเรียกได้คนเดียวคนอื่นห้ามเรียกด้วยนะ มีลูกเป็นฝรั่งผมอ่ะ ฟ้าครับ มีลูกเป็นฝรั่งน้อย อยากเรียกฟ้าบ้างจัง ก็เรียกได้เลยครับเรียกได้เลย ใจเดียว กันผมจะแต่งหน้าละงั้นอ่ะ ให้ผมลงไลน์ไหมหรือว่าทุกคนจะจะนั่งดูผมแต่งหน้าไหม จะให้ผมลงไลน์หรือว่าทุกคนจะ ต้องลงเหรอเอาอี ก็จะไลฟ์ทุกให้ทุกคนดูแล้วกันนะนานๆทีเพราะว่า เดือนหนึ่งสองเดือนไลฟ์ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม โอ้เขินอะผมจริงๆผมต้องเปิดหน้าผากให้ทุกคนดูผมก็เขินนะ คิวก็ไม่มีด้วย ช่างมันเถอะเนาะ จะแต่งหน้าแล้ว ตั้งแต่เปิดวงมานี่ นี่คือการไลฟ์ครั้งที่สองของผมนะ หน้าผากเงินล้าน ถูกครับ โอ้เอาเดี๋ยว ทิ้งทำไม คิ้วอยู่นี่แหละจริงๆเป็นคนคิ้วดกกระตาย แต่นี่ด้วยความแบบว่าเออมันอยู่ใกล้แสงไงคิ้วมันก็เลยแบบ คิ้วมันก็เลยไม่มีเข้าใจไหมอ่า โอ้ยทำไมง่วงนอนอย่างเงี้ย ง่วงง่วงนอนแบบไม่หายเลยอะง่วงไม่เซาเลยอะ อย่ามาบูลลี่นะอย่ามาบูลลี่ผมนะครับบอกไว้ก่อน เห็นแล้วอ่อนซ้อนขาขาวสาวลำซิง เรามาลงบำรุงกันก่อน ไม่มีคิ้วก็หล่อนะอย่ามาหาอวยกันไปทั่วทีมทั่วแดนนะครับ บ่มีคิ้วก็คือแบบบ่มีคิ้วครับ ทุกคนจะหัดให้ผมเป็นนิสัยแบบ หลงระเริงในคำเยินยอนะนี่ มันบ่มีคิ้วบ่ได้คือบอกบ่ได้เด้ เข้าใจบ่ ไม่ต้องมาหัวเราะเลย บ่มีคิ้วบ่ได้คือบอกบ่ได้ครับ บ่แม่นว่าเออไม่มีคิ้วก็หล่อไม่มีคิ้วก็น่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ จะหัดให้ผมเป็นคนแบบ หลงเจ้าของเนี่ยนี่ มันต้องมีการตำหนิกันบ้างตามความจริงอย่างเงี้ย อ่า ลูกแม่แพนผมลูกแม่แพน หน้าสดให้หล่อเองเหรอ เขินผมเขินทุกคนจริง บำรุงตัวที่สอง <laughs> ไม่เชื่อก็ถามคุณหมอ ลงบำรุงเยอะมากครับ จริงแต่ละวันลงบำรุงเยอะมากๆเพื่อให้หน้ามันกินเครื่องสำอาง เป็นต่อนเลยไหม